คลิปนี้รีวิวกันถึง 2 ตัวจาก realme ครับ สมาร์ทโฟน realme Narzo 50 ประสิทธิภาพทรงพลังเหนือชั้น และหูฟัง realme Buds Air 3 ครับ realme Narzo 50 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าทำมาเพื่อสายเกมโดยเฉพาะเลย และตัวนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 5,999 บาทเท่านั้นครับ ดีไซน์นี่อย่างเท่นะครับ ด้วยดีไซน์พื้นผิว Kevlar ครับ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งครับทำให้ดูเหมาะมาก ๆ เลยกับสายเกมครับ สะท้อนไฟแล้วนึกถึงผิวรถแข่งจริง ๆ เลยนะครับ สวยมาก ๆ แต่แน่นอนนะครับ ด้วยราคานั้นทำให้วัสดุต่างๆ ก็เป็นพลาสติกนั่นเอง มีที่เสียบหูฟัง USB-C นะครับ แล้วก็ลำโพง 1 ตัวพร้อมที่สแกนนิ้วด้านข้างครับ ปลดล็อกได้รวดเร็ว ซึ่งตรงที่สแกนเนี่ยเขาทำเป็นแบบบุ๋มลงไปนะครับ แต่ว่าเขาบุ๋มลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมคลำหาไม่เจอนะครับ ที่ใส่ซิมเป็นแบบ 3 ช่องครับ ใส่ได้ 2 ซิมกับ1 micro SD card ด้านหน้านี่มากับจอขนาดใหญ่เลย 6.6 นิ้ว แบบเจาะรูทางด้านซ้ายบนนะครับ ดีไซน์นี้น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คน มีขอบล่างที่หนากว่าด้านอื่น ๆ เพียงเล็กน้อยครับ ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยกำลังดีที่ 194 กรัม โดยรวมแล้วคิวชอบนะครับ ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าทำมาได้ตรงเป้าสำหรับเกมเมอร์จริง ๆ นะครับ มันสวยสุด ๆ สเปคเองก็ทำมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยกับชิป Helio G96 ครับ ที่ต้องบอกว่าแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่าง Helio G85 ถึง 42%เลยทีเดียวทำให้เล่นเกมได้ลื่นไม่มีสะดุดนะครับ realme Narzo 50 ก็มีให้เลือก 2 รุ่น นั่นก็คือ RAM 4 ความจุ 64 และตัวท็อปที่ผมรีวิวคือ RAM 6 ความจุ 128 กิกครับ และใน part ของ RAM น่าสนใจมาก ๆ เพราะคุณสามารถเพิ่ม RAM จำลองได้ ด้วยการแปลงความจุมาเป็น RAM ครับ สามารถเพิ่มสูงสุดได้ที่ 5 กิกเลยทีเดียวทำให้คุณมี RAM รวมถึง 11 กิกสูงสุดครับ ก็ทำให้คุณใช้งานได้ลื่นนะครับ เปิดได้หลาย ๆ แอปอย่างไม่มีปัญหาด้วย ทดสอบคะแนน Geekbench นะครับ Single Core อยู่ที่ 528 ครับ และ Multi Core อยู่ที่ 1875 ทดสอบการเล่นเกม PUBG นะครับ เปิดกราฟิกไว้ที่ HD สูงสุดละ แล้วก็ frame rate แบบ High นะครับ ต้องบอกว่าเล่นได้ลื่นมาก ๆ เลยตั้งแต่กระโดดร่มลงมา จนจบเกมนะครับ ไม่มีกระตุกเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าประทับใจมาก ๆ นะครับ ไม่คิดว่าจะเล่นเกมได้ลื่นขนาดนี้ฮะ เรียกว่าทำมาเพื่อคอเกมโดยเฉพาะจริง ๆ นอกจากนั้นก็ทดสอบเกม MOBA อย่าง Marvel Super War นะครับ โดยการปรับภาพขั้นสูงสุดหมดเลยนะครับ ยกเว้น High Frame Rate เนี่ยไม่ได้เปิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถเล่นได้ลื่นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ frame rate เนี่ยอาจจะมีตกลงมาบ้าง drop ลงมาบ้างที่ 50 frame per second แต่ก็ยังลื่นอยู่ครับเพียงเท่านี้เกมเมอร์ก็มั่นใจได้เลยครับว่าตัวนี้จะทำให้คุณเล่นเกมได้ลื่นสุดๆ หน้าจอเขาเองก็ไม่ธรรมดานะครับ กับจอ LCD ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียด Full HD Plus และมากับ refresh rate ที่ 120 Hz ครับทำให้เราใช้งานในการ swipe ต่างๆ นั้นลื่นตา smooth ตาไปหมดนะครับ และหน้าจอเขาเองเนี่ยปรับ frame rate ได้ถึง 6 ระดับด้วยกันนะครับทำให้ช่วยประหยัดพลังงานไปอีก และเอาใจสายเกมต่อเนื่องนะครับ กับ Touch Sampling สูงสุดที่ 180 Hz ครับสำหรับรุ่นนี้ตอบสนองนิ้วได้ฉับไวแน่นอนในส่วนการเล่น PUBG นะครับทำให้เราหันซ้ายหันขวาหันไปโจมตีต่างๆ นั้นก็ smooth แล้วก็ติดนิ้วสุดๆครับ ในส่วนของความสว่างนั้นสูงสุดที่ 480 nits นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ในร่มได้ดีนั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาครับ สามารถชม YouTube ได้ที่ความละเอียด 1440p นะครับ แต่ว่าไม่รองรับ HDR ลำโพงเนี่ยเขามีตัวเดียวทางด้านล่างขวานะครับ แล้วก็ให้เสียงที่ผมต้องบอกว่าโอเคนะครับ ไม่ขี้เหร่เลย เล่นเกมเนี่ยอย่างลื่นแล้วแถมยังยาวนานด้วยครับ ด้วยแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าดูหนังเนี่ยดูหนังได้ถึง 20 ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วมากับการชาร์จไวอย่าง Dart Charge นะครับ 33 วัตต์รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยครับ ชาร์จเต็ม 100% ภายใน 70 นาทีเท่านั้น ถึงแม้เจ้าตัวนี้จะทำมาเพื่อเกมเมอร์นะครับ แต่ว่ากล้องหลังเขาก็ให้มาถึง 3 ตัวด้วยกัน กับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ขาวดำวัดระยะด้วยครับ ภาพถ่ายออกมาเรียกว่าคุณภาพเลยทีเดียวนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีครับ ด้วยเลนส์ 50 ล้านพิกเซลของเขานั่นเอง และยังสามารถเปิด AI Scene Enhancement นะครับทำให้ AI เนี่ยจับซีนต่างๆ ได้เองครับ และที่สำคัญทำให้ภาพเนี่ยสีสดขึ้นน่ามองขึ้นอีกด้วย สำหรับกล้องหลังเองก็มีโหมดหน้าใสให้ปรับใช้กันอีกด้วยครับ ในการซูมนั้นเป็นการซูมดิจิตอลนะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 10 เท่า ใครต้องการความละเอียดสูงๆเนี่ยเราก็มี Full Resolution Mode 50 ล้านพิกเซลนะครับทำให้ภาพที่คุณเก็บนั้นสามารถซูมเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ได้มากกว่าภาพปกติ ถ่ายภาพระยะใกล้ด้วยเลนส์ macro ครับ ในระยะใกล้สุดที่ 4 เซนครับ สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย และในที่แสงน้อยหรือว่าตอนกลางคืนก็มี Night Mode ให้ใช้กันนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับ รวมไปถึงเก็บแสงต่างๆ ได้ดีขึ้นเยอะมากๆครับ และสำหรับการถ่ายวิดีโอเองนะครับ กล้องหลังสามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดที่ Full HD 30 fps ครับ ส่วนกล้องหน้าเองก็ถ่ายสูงสุดที่ Full HD 30 fps เช่นเดียวกันนะครับ และทั้งวิดีโอกล้องหน้าและก็กล้องหลังเองสามารถเปิดหน้าใสได้ด้วยนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่ายังคงเป็น Android 11 อยู่นะครับอาจจะมีการอัปเกรดกันในอนาคตก็ต้องติดตามกันแล้วก็ครอบทับด้วย realme UI 2.0 ครับธีมสีสันของเขาจะสดใสมากๆนะครับซึ่งก็ยังคงมีแอป Drawer ให้ใช้นะครับแล้วก็ปัดไปด้านขวาจากหน้า Home เองก็จะเจอ Google Feed ด้วยส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่น่าสนใจก็มีแอป Cloner นะครับก็มีให้ใช้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Social Account 2 อันมี Smart Slider ที่ Swipe ออกจากด้านข้างจอนะครับทำให้เข้าคีย์ลัดนะครับต่างๆที่เราสามารถเซตได้ capture หน้าจอง่ายๆโดยการใช้ 3 นิ้วแตะหน้าจอแล้วก็ลูดลงครับใช้ 2 แอปบนหน้าจอเดียวก็ง่ายๆนะครับโดยการเปิดแอปที่คุณจะใช้แอปแรกจากนั้นใช้ 3 นิ้วครับแล้วก็ลูดขึ้นพร้อมกันแล้วก็เลือกแอปที่ 2 ได้เลยในส่วนของ notification บนไอคอนนั้นสามารถให้เป็นจุดหรือว่าเป็นตัวเลขก็ได้เลือกได้เลยครับตัวนี้ต้องบอกว่าทำออกมาเอาใจเกมเมอร์โดยเฉพาะจริงๆนะครับทำให้คุณเล่นเกมได้ลื่นสุดๆรวมไปถึงใช้งานอย่างอื่นก็มีให้ใช้นะครับอย่างกล้องเองก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่ที่เด็ดกว่านั้นคือเรื่องของราคานั่นเองนะครับตัวนี้มี 2 สเปคอย่างที่บอกนะครับ RAM 4 ความจุ 64 ราคาอยู่ที่ 5,999 บาทเท่านั้นเป็นราคาเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับสายเกมและรุ่นท็อปที่ผมรีวิว RAM 6 ความจุ 128 กิกราคาเพียง 6,999 บาทครับโอ้โหก็ยังเบาอยู่ดีนะครับน่าสนใจสุดๆใครอยากได้มือถือราคาเบาไว้เล่นเกมก็แนะนำกันเลยนะครับกับ realme Narzo 50 ตัวนี้ครับมีสมาร์ทโฟนเล่นเกมที่สุดยอดไปแล้วนะครับแนะนำกันต่อเลยใช้คู่กันก็ดีกับ realme Buds Air 3 ตัวนี้ครับเป็นหูฟัง TWS ตัดเสียงรบกวนได้ครับแบตเตอรี่เองก็ใช้ได้ยาวนานถึง 30 ชั่วโมงนะครับด้วยแบตเตอรี่ความจุ 543 มิลลิแอมป์ชาร์จเต็ม 100% ใน 1 ชั่วโมงเริ่มด้วยดีไซน์ที่โค้งมนเรียบหรูนะครับโดดเด่นตรงด้านบนครับที่มีโลโก้ realme แบบเงาสะท้อนแสงเนี่ยโอ้โหเหมือนอัญมณีเลยนะครับมีไฟ status ด้านหน้านะครับเปิดฝามาเนี่ยก็จะเจอตัวหูฟังทั้ง 2 อันเลยรูปทรงของหูฟังก็ทันสมัยครับแล้วก็มีจุดที่สะท้อนแสงเหมือนอัญมณีเหมือนกับเคสเลยนะครับเวลาใส่หูฟังก็ต้องบอกว่าแน่นดีนะครับใส่ออกกำลังกายอะไรก็ได้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องของเหงื่อหรือฝนด้วยเพราะว่ากันน้ำระดับ IPX5 ครับการเชื่อมต่อของเขาเป็นบลูทูธ 5.2 ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่คุณเปิดฝาขึ้นมา ถ้าใช้สมาร์ทโฟนของ realme เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เพียงแค่กด Connect ก็เชื่อมต่อเรียบร้อย จุดเด่นของเขานะครับ นั่นคือการตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ ซึ่งสามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Transparency Mode โหมดนี้จะทำให้คุณได้ยินเสียงข้างนอกด้วยนะครับ หรือว่าเปิดระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกครับ โดยการแตะค้างไว้ที่ก้านหูฟังจนมีเสียงขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการสลับโหมดครับ ซึ่งโหมดตัดเสียงรบกวนต้องบอกว่าเยี่ยมมากครับ คือเปิดปุ๊บเหมือนหูดับเลยนะครับ นี่คือระบบตัดเสียงรบกวน 42 เดซิเบลครับ ชั้นนำเลยครับของอุตสาหกรรม ต้องบอกว่าจะฟังเพลงเล่นเกมดูหนังเนี่ย เหมือนกับเราอยู่ในห้องส่วนตัวโลกส่วนตัวของเราเลยเงียบๆครับ การันตีรับรองจาก TUV Rheinland ครับ นับว่าเป็นหูฟัง TWS ตัวแรกของอุตสาหกรรมเลยที่มีการรับรองประสิทธิภาพสูงแบบนี้ มีเทคโนโลยี Smart DWIN ด้วยนะครับ เทคโนโลยีในการตัดเสียงลมที่รบกวน ด้วยโครงสร้างที่เรียกว่า Dual Channel DWIN ครับ ออกแบบมาเพื่อป้องกันเสียงรบกวนจากลม และในการใช้สนทนาเนี่ยไมโครโฟนเขาเป็นแบบคู่นะครับ และสร้างระบบลดเสียงรบกวนด้วย AI ENC ครับทำให้อีกฝ่ายได้ยินเสียงของเราชัดขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าเป็นความสามารถจากชิป realme R3 ครับที่อยู่ในเจ้าตัวนี้ ที่ตัดเสียงรบกวนได้อย่างดี และยังใช้พลังงานต่ำอีกด้วยทำให้เราสามารถใช้ได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงเลยครับ ในการฟังเพลงต้องบอกว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ driver ขนาดใหญ่ 10 มิลลิเมตรพร้อม Liquid Crystal Polymer ชนิดใหม่ครับทำให้เสียงเบสมีความลึก และมีเสียงที่หนักแน่นมากกว่าเดิม แถมยังถูกปรับจูนนะครับด้วยทีมนักดนตรีและวิศวะที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยทำให้ได้เสียงคุณภาพเยี่ยมที่สุดเลยนะครับกับ Buds Air 3 ใครที่ชอบเบสหนักๆนะครับแนะนำเลยกับโหมด Bass Boost Plus ครับ บอกเลยว่าตึบมากๆครับโหมดนี้สามารถปรับได้เลยในแอปพลิเคชัน realme Link ครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเสียงแบบ Balance ด้วยนะครับก็ตามชื่อเลย แล้วก็มี Bright ครับอันนี้จะเน้นที่เสียงของคนแบบชัดๆครับเหมาะกับการฟังพอดแคสต์หรือว่า Audio Book อีกด้วย มีโหมดที่น่าสนใจอย่าง Customize Audio Tuning ครับ ฟีเจอร์นี้จะเป็นการวัดหูของแต่ละคนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาและปรับจูนให้เหมาะกับคนคนนั้น โดยการตอบคำถามนะครับว่าเราได้ยินเสียงในโทนต่างๆไหมทั้งหูซ้ายและหูขวาครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาพอสมควร แต่ปรับแล้วเนี่ยเสียงดีขึ้นมากจริงๆครับ ใน realme Link เองก็สามารถปรับค่าอื่นๆของหูฟังได้อีกด้วยครับ อย่าง Volume Enhancer ครับที่ทำให้หูฟังปรับได้ดังขึ้นไปอีกจากปกตินะครับ มี game mode ให้ใช้ด้วย และสามารถ custom การควบคุมอัจฉริยะได้อีกด้วยครับ realme Buds Air 3 ก็สามารถรองรับไฟล์ AAC คุณภาพสูงได้ด้วย พูดถึงความหน่วงของรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 88 millisecond เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆ ไม่ถึง 1 วิเลย เรียกว่าต่ำที่สุดในอุตสาหกรรมนี้เลยครับทำให้เล่นเกมดูหนังนะครับ ภาพและเสียงเนี่ยตรงกันครับ สามารถเชื่อมต่อแบบ Dual Device Connection คือเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์อย่างเช่นเชื่อมกับ PC อยู่ แล้วก็เชื่อมกับสมาร์ทโฟนของเราครับ เวลาใช้หูฟังบน PC อยู่พอมีคนโทรเข้าเขาก็สามารถสลับมารับโทรศัพท์ให้เราอัตโนมัติได้ด้วยเวลาเอาหูฟังออกข้างนึงเนี่ยเพลงก็จะหยุดเล่นอัตโนมัตินะครับ แถมหูฟังอีกข้างที่ยังอยู่ก็จะเข้าสู่ Transparency Mode ทันทีครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงรอบข้างหรือว่า คุยกับคนที่เดินเข้ามาคุยกับเราได้ แล้วก็จะเล่นต่อด้วยนะครับ เวลาเราใส่กลับเข้าไปครับ การควบคุมเพิ่มเติมนะครับ แตะ 2 ครั้งเนี่ยเป็นการหยุดแล้วก็เล่นนะครับ หรือว่ารับสายวางสายก็ได้ แตะ 3 ครั้งเป็นการเล่นเพลงต่อไปนะครับ แตะหูฟังทั้ง 2 ข้างค้างไว้พร้อมกันจนมีเสียง ก็จะเป็นการเปิดหรือปิดโหมดเกมครับ realme Buds Air 3 สวยแล้วก็ฟีเจอร์จัดมาให้คุณเต็มๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาโดนใจมาก 1,999 บาทเท่านั้นเองครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ด้วยราคาของเขาแล้วเทคโนโลยีที่ผมไล่ให้คุณฟังไปทั้งหมดนั้น เรียกว่าเกินคุ้มแล้วล่ะ และจะคุ้มสุดๆเลยถ้าจัดไปพร้อมกับ realme Narzo 50 ครับ ก็ถือว่าเป็น 2 Product ของ realme ที่ออกมานะครับ แล้วก็เรียกว่าจัดมาให้เต็มๆ ในเรื่องของความคุ้มเลยนะฮะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ realme อยู่แล้วทั้งสมาร์ทโฟนเอง แล้วก็หูฟังเองด้วยนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกม อยากจะได้สมาร์ทโฟนที่เล่นเกมลื่นๆนะครับ ในราคาเบาๆแบบนี้นะครับ รวมไปถึงหูฟังที่เอาไว้ใช้เล่นเกมด้วยก็ได้นะครับ ในราคาเบาๆแบบนี้ซื้อคู่กันไปเลยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แนะนำเลย